ที่นี่คือคลองบางนานั่นเองผมมากับเพื่อนผมนะครับคลองบางนานะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองที่ว่าเข้ามาจากทาง ไปไหนแล้ว กัด ดูคุณรู้สายล่าดิผมจะส่งนะ
Boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees.
ไฟแค่ได้อย่างเดียวนะครับเนี่ย
Imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees.
เมื่อกี้เหมือนมีตัวเลย
I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll
ผมมีเทคนิคนะครับในการตีเลียบตลิ่งคือเราตีก่อนอ่ะเราเบรก spool แล้วก็โยกเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพยายามตีให้เรียบที่สุดนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ลากเข้ามา กัดเลยวะ
Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked.
คลองประหลัดเปียก
Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high
ก็สวัสดีนะนะครับก็อยู่กับผมนะครับน้าเนยนะฮะ Tananuruk Street Fishing พบกับหมายใหม่นะฮะเปิดหมายใหม่ศักราชใหม่ ศักราชเดิมแต่หมายใหม่นะฮะกับ ที่นี่คือคลองบางนานั่นเองผมมากับเพื่อนผมนะครับคลองบางนานะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองที่ว่าเข้ามาจากทาง อะไรนะคอนโดอะไรนะ มูฟคอนโดอ่ะมันผ่านใต้สะพานใต้ทางด่วนมาเลยนะแล้วก็จะมาถึงคลองประมาณนี้จะมีตึกประมาณนี้นะครับ เห็นตึกสีส้มๆสีอะไรเงี้ยสีแดงสีอะไรก็ลองแวะเข้ามา เวียนเข้ามาก็จะมีคลองแบบนี้นะครับเป็นหมายหน้าตกหน้า street นะครับก็เรามาดูวันนี้ว่ากลับมาเท็กซัสกับการหาปลาช่อนนะครับว่าในช่วงสายๆเนี่ยจะมีตัวหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เรียกใช้ฝั่งวันนี้ได้ลุ้นตลอดนะ โต้นะครับ ก็บรรยากาศไม่ค่อยร้อนนะครับสำหรับวันนี้นะ แต่สว่างค่อนข้างเยอะนะผมบอกเลยนะ สว่างค่อนข้างรกนะครับสำหรับหมายนี้นะครับผมให้เลยนะครับ5 ดาวเต็มนะสว่างนะ แล้วก็ตียากเลยนะตลิ่งค่อนข้างสูงนะครับเนี่ย ต้องค่อยๆตีนะ ได้ตีเช็คไปนะครับ ตรงไหนคาใจก็ลองย้ำดู ตีเนียนๆนะครับ ท่าที่ใช้ได้จะเป็นพวกโลกับพิชชิ่งนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับในหมายแบบนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตลิ่งสูงนะครับ ฟิปนี่ยากนะ ตลิ่งไม่ได้สูงตลิ่งมันรกนะ เดี๋ยวผมเดินให้สุดตรงนู้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ น้ำไหลนะ ล็อกมา กัดนะ เอาดิ อยู่แถวเนี้ย ไปไหนแล้ว กัดดูคุณดูสายลากดิผมจะส่งนะ กัด ดูคุณดูสายลากดิผมจะส่งนะ กัด ดูคุณดูสายลากดิผมจะส่งนะ ใส่น้อยลูกปลา ดื้อหน่อย บอกแล้วกัดโอ้หลุดพอดีนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้ ไฟลูกปลานะฮะแต่ก็ถือว่าเกมนะได้นะ โรลลิ่งไปสวบเบาๆครั้งแรกนี่กัดแล้วผมว่าเต็มข้อนะเพิ่งรู้ว่าตัวเล็กไม่ใช่เพิ่งรู้หรอกผมสังเกตแล้วว่ามัน หน้าตัวเล็กเพราะว่างัดเต็มข้อแต่ไม่ติดอ่ะตัวแค่นี้แหละ นี่ก็ ตัวนี้ก็ไซส์ลูกปลาแค่นี้แหละนะครับ ก็ตีไปนะโรลลิ่งสวบเบาๆนะตัวนี้ตัวแรกครั้งแรกว่าไม่ติดนะเพราะว่าน่าจะตัวน้อยแบบนี้แหละครั้งที่2ติดนะครับทะลุกับพุงแก้มนะครับแต่ว่าก็หลุดพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปถ่ายตอนปล่อยด้วยก็ได้ ตัวแรกผ่านไปนะครับสำหรับปลาช่อนคลองบางนานะมาถึงแล้วนะครับ หาตัวต่อไปนะ เหยื่อหมดแล้วนะเหลือแต่สีเกล็ดนะขาวขุ่นเกล็ดนะซึ่งผมมองว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนกับ สีน้ำ ไม่รู้ปลาจะกินมั้ยนะแต่ก็ต้องลองดู อ้าวโดนกันเหรอ อ๋อโอเค มันคงตกต่อไป เรื่อยๆนะสำหรับผมนะ ตัวเมื่อกี้ก็ช็อตผมดูนะช็อตไม่ค่อยได้ช็อตเลย มือขึ้นมาบังพอดีแต่ก็พอโอเคอยู่ ช่อนป๊อกนะ ช่อนจอยนะฮะบางคนก็เรียกช่อนจอยบางคนก็เรียกช่อนป๊อก แล้วแต่คนจะเรียกนะ แต่เป็นอันว่ามันตัวเล็กมากๆอ่ะ <laughs> แต่ไม่สนนะวันนี้อ้าว เล็กใหญ่ระดับหนึ่งนะ ไซแค่ได้อย่างเดียวนะครับเนี่ย ท่านี้ เมื่อกี้มันมีตัวเลย มา เข้าหินนะ โหหลุดเลย โอ้ยปั๊มไม่ทัน มีที่เทสความแม่นด้วยมีเป้า ไปเทสความแม่น เป็นเป้าอ่ะเหมือนเป้าหุ่นยิงปืนอ่ะ ไม่หยุดแล้วมาเทให้ดู เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด มา เฮ้ยยากอยู่นะ
เศร้าด้วยโอ้โห
เทปคอมเมนต์ไง
กลางหัวใจนะ
ได้ดิ สูงไป
อ้อย ได้ต้นอ้อยมากินซะบ้างดีกว่า อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> หมาเห่าเลย Work นะครับ undercut นะ โจ๊ะแทงเข้าไป undercut นะครับแทงเข้าไป ไม่มีตัว โฉบกัดเลย ฟองขึ้นเลย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปลานี่ โฉบกัด ผมมีเทคนิคนะครับในการตีเรียบตลิ่งคือเราตีก่อนอะเราเบรก spool แล้วก็โยกเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราพยายามตีให้เรียบที่สุดนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ลากเข้ามา กัดเลยปะ นิดเดียว กัดเล่น โอ้ย ช่อนน้อยแอบนอนช่อนน้อยแอบนอนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ช่อนน้อยแอบนอนอยู่ตรงนี้นะ บอกแล้วตัวน้อยนะพวกนี้ ที่ว่ามันกัดไม่อยู่นี่คือมันตัวน้อยนะครับ แต่ก็กัดอยู่นะแสดงว่าเห็นเหยื่ออยู่นะเนี่ย รถไฟฟ้านะสายสีเหลืองนะครับ <laughs> มาโผล่ตรงนี้ได้นะครับสำหรับ การเดินสตรีทนะในของบางนานะโผล่ถนนใหญ่เลยนะ ปลาก็พอมีกัดตัวน้อยนะวัดไม่ค่อยติดนะ สำหรับช่วงนี้นะ คนมาช่วงอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะผมมาช่วงนี้นะ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เนี่ย ไม้งั้นอันตรายนะครับติดที่ไม่ออกนะ เนี่ยปลาช่อนตัวน้อยมันนอนอยู่เนี่ย นะครับนะก็ร้อนมากเลยนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงแต่ให้ดูชื่อคลองนะครับ คลองบางนานะครับก็มาถึงแล้วนะครับกับช่อนไซส์ไม่รับแขกเลยนะช่อนไซส์บ็อกนะ ไม่ถึงขีดอ่ะผมว่าลูกปลาแท้ๆเลยนี่แหละกำลังแบบเพิ่งห้าวอ่ะกาด2 ทีอ่ะห้าวมากนะครับก็สำหรับคลองบางนาก็ถือว่ามาถึงแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่มันมือเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ก็มีช็อตวัดช็อตกินอยู่แต่หาตัวได้ค่อนข้างยากนะครับอากาศก็ค่อนข้างร้อนในวันนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับร้อนมากๆโอเค ยังไงก็อาจจะต้องปิดคลิปตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะต้องไป นั่งรถไฟกับไปทำงานต่อที่จังหวัดนะต่างจังหวัดนะก็แค่นั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ครับอยากให้น้าๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยแนะนำหมายนะครับดีๆเด็ดๆในกรุงเทพที่มีตัววัดกันมันๆนะเพลินๆนะครับ แล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าใครเคยมาตกคลองบางนาไหมสถานการณ์เป็นยังไงน้ำมันดีหรือเปล่าช่วงนี้ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้เจ้าผม Tananuruk Street Fishing นะครับแล้วเจอกันย่า การเดินทางนะฮะ บ้านทับช้างนะครับก็เป็นสถานีที่ว่าผมมาซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าไป รถไฟนะฮะที่กรุงเทพอภิวัตรไปต่อที่หัวลำโพงนั่นแหละไปกรุงเทพอภิวัตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ป้ายสถานีจะเขียนอยู่ในนี้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสถานีหัวลำโพงก็คือขึ้นได้เลยนะครับถ้าขึ้นบัสนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แต่ต้องมีตั๋วรถไฟที่จะไปต่อนะครับเนี่ย